มาดูการแก้ปัญหาไฟฟ้ายังไม่มีครับ ก็ไดมันเหลืออยู่สองแรงปกติมันต้องใส่สามแรง หรือห้าแรงเอาสองแรงมาลองก่อน ลองน้ำก่อนว่ามันจะได้กี่แถว แล้วก็ เครื่องปั่นไฟเรา ต่อเข้า เข้าสามออกสามแต่เสียอยู่ตรงนี้ เอาเราทดลองดูน้ำก่อนครับผม ก็เราไปดูน้ำกัน ก็จะได้อยู่ทีละแถว ปัญหาไฟฟ้ายังไม่มีแล้วก็ได ปั๊มปั๊มยังไม่ได้ ไปดูใหม่ เนี่ย ก็จะได้อยู่ทีละแถว ก็ถือว่าใช้ได้ทดลองดูน้ำก่อนครับผม เนี่ย แบบเล่นๆ ถ้าจะให้ดีก็นู่นแหละปั๊มห้าแรง เข้าสามนิ้วออกสามนิ้ว เปิดทีครึ่งแปลงเลย ผมว่าได้อยู่ อ่าดู อันนี้ผมก็ต้องโหลด ปรับวาล์วเอา ปรับวาล์วให้น้ำมัน ถึงปลาย ขนาดนี้ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับ ชั่วคราวก็จะขยับเอาทีละแถวก่อนช่วงแรก รอไฟฟ้าด้วย รอปั๊มด้วยกำลังสั่ง ก็เลยต้องใช้ ตัวปั่นไฟมาทดสอบก่อน ปั่นทั้งวันแล้วครับวันนี้ปั่นจนน้ำหมดบ่อแหละอันนี้ก็รอบาดาลอยู่รอเขามาลงเสมอ เสมอสามแรง เดี๋ยวก็รอไฟฟ้าอีกถ้าไฟฟ้าไม่มีก็เครื่องปั่นไฟมาใส่เลย เสมอน้ำลง วันหนึ่งก็คงจะได้เป็นหมื่นหมื่นลิตร เนี่ย รอ ผมก็จะต่อหัววาล์วกับแม่บ้านผมก่อน แม่บ้านผมกำลัง ไล่ใส่วาล์ว วาล์วไปสั่งมาจนขาดตลาดนะครับพันตัว ถามหาดูสามสี่ล้านยิ่งเจริญเพื่อนเกษตร ไทยวัสดุ อยู่พิพัฒน์ เกลี้ยง จัดมาหมด วาล์วหกหุ่น เฉลี่ยแล้วผมใส่วาล์วตัวนี้ถูกกว่าแบบเป็นชุดชุดมันยี่สิบกว่าบาท อันนี้ก็วาล์วตัวหนึ่งก็แค่ แล้วก็ข้อต่อแล้วก็ หัวนี้จะถูกกว่าแล้วเราซ่อมบำรุง เปลี่ยนแค่หัว จะดีกว่าดีกว่าเป็นชุด การให้น้ำก็ ไม่นานก็ชุ่มละ ขนาดนี้ก็ถือว่าเรา เราพอละขยับได้แล้วเนี่ยขนาดนี้ ประมาณ สิบนาทีต่อต่อแถวแต่ถ้า เปิดทั้งแปลงก็ ยี่สิบนาที เปิดครึ่งแปลงครึ่งซีกประมาณห้าไร่ก็ ทั้งนี้ทั้งนี้ห้าไร่ทั้งนั้นห้าไร่ทั้งนี้ห้าไร่นี่ห้าไร่ก็เปิดสี่ทีก็คงจะพอ แนวทางครับ ดูใบเหี่ยวหมดแล้ว แนวทางคนทำสวนครับผม อยากได้ต้องลงมือทำครับผม ทุนด้วย